คนเชิดคน จุดบรรจบของศิลปะไทยสองแขนง ด้วยแรงบันดาลใจจากโนรา นาฏศิลป์พื้นเมืองของชาวใต้ ผสานเข้ากับเอกลักษณ์การเชิดหุ่นละครเล็ก สร้างสรรค์เป็นศิลปะการแสดงไทยร่วมสมัย ที่สร้างความชื่นชอบมาแล้ว จากเวทีวัฒนธรรมนานาชาติหลายแห่งทั่วโลก ด้วยท่วงท่าและลีลาอันแปลกใหม่ แต่คงไว้ซึ่งความงามของนาฏศิลป์ไทย ร่วมกับท่วงทำนองดนตรี ที่ประยุกต์สำเนียงดั้งเดิม เข้ากับแนวดนตรีร่วมสมัยอย่างกลมกลืน